สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โทร
อืม
สวัสดีเพื่อนๆหน่อย
พี่โมเมื่อกี้พี่แกร้านหัวมันออกไป
ไม่เป็นไร
เอ้าไม่เคยยังเคยทำพี่เหรอ
ใช่พวกเธอก็คิดถึงพี่โม
อย่าว่า อย่าบ้ายอม
สวัสดีตอนเช้าก่อน
สวัสดีครับ
ตอนเช้าที่ไหนบ่ายโมงแล้ว
ผม
เอาเหรอ
โอ้
สวัสดีครับ ตอนที่ตอนที่บ่ายโมงครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ค่ะ
Good
มืดมืดเฉย นี่เดี๋ยวจะทำมายากลให้ดูนี่เอาโทรศัพท์พี่มือมานี่ก่อน
Good afternoon อะไรถ่ายคลิปอยู่ อะไรพี่จะถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งพี่จะถ่ายคลิป
เดี๋ยวเอามานี่ก่อน
พี่จะถ่ายคลิป
เอามานี่ก่อนทุกคนดูนะคะ นี่ มันจะมีโทรศัพท์เยอะๆ แต่ว่าต้องกดตรงนี้ก่อน พี่โมกดตรงไหนอ่ะ ตรงถ่ายรูปใช่ไหมได้ นี่เอาละได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ
นี่ไง ได้เลยอ่ะอ่ะอ่ะไม่มีไม่มี ต้องดูที่กระจกจะอะไรนะ
ค่ะ บ๊ายบาย เราเจอคลิป ตอนห้าโมงเย็น กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย บาย
บ๊ายบาย